To be honest, I don't really need to be fair. To be honest, I've been caught up in the deep end. Where you want it, I be rolling on the road, so kinda close though, on the way home. I've been five bags and she keep tags.
เราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการอยู่เยอรมัน จริงๆแล้วเราใช้เงินเท่าไหร่นี่คือมันแล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่เมืองที่เราอยู่ด้วย ซึ่งเราอ่ะอยู่ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งของเยอรมัน แล้วเรามีความรู้สึกว่าเอออยู่ในเมืองเล็กๆมันเป็นค่าใช้มันมี cost of living ต่ำมาก มันมีค่าใช้จ่ายน้อย แล้วก็ค่าเช่าบ้าน ซึ่งเราอยู่กับอของมหาลัยนะคะ เป็นหอของมหาลัย เป็นหอนอกของมหาลัยเอาว่างี้ดีกว่า ซึ่งมันเป็นหอที่ค่อนข้างถูกก็คือ สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ ยูโรต่อเดือนก็คือไม่ถึง น่าจะไม่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น เนาะ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน แล้วก็มีทุกอย่างเสร็จสรรพ มีทั้งครัว เอ้ย มีแชร์ครัว แต่ว่าห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็ห้องส่วนตัว ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วค่อนข้าง budgetable แต่ว่าเราคิดว่า เออ ถ้าเราอยู่ในเมืองใหญ่ อย่างเช่นเราอยู่ในมิวนิกหรือเราอยู่ในฮันโนเวอร์ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย ก็อย่างประมาณหรูสุดเลยนะ จริงๆแล้วเท่าที่เขาเราเคยไปอยู่โคโลนมาก็คือประมาณ ห้าร้อย บาท แต่ว่า ห้าร้อย ยูโร แต่ว่าเราต้องแชร์กับเพื่อนอีกสองคน ก็คือรวมทั้งหมดแล้วห้องหนึ่งก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโร ซึ่งมันก็ค่อนข้างแพงขึ้นเยอะมาก แต่ว่ามันก็อยู่ใน budget แปดร้อย ยูโรที่เราได้ต่อเดือน ที่เราแบบบังคับให้เราโอนเงินมาอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราทำอาหารกินเองนะคะ มันก็จะอยู่ราวๆ สองร้อย ยูโรต่อเดือน ทั้งหมดแล้วที่เราใช้ก็คือเกือบเกือบห้าร้อย ยูโรเองอะซึ่งเราก็จะมีส่วนต่าง สามร้อย ยูโรในการหนึ่งไปเที่ยวหรือว่าช้อปปิ้งเป็น saving ของเราแต่ละเดือนที่เราจะสามารถใช้ได้นะคะ ซึ่งในความคิดของเรานะ เราว่าเยอรมันเป็นเมืองหนึ่งในเป็นประเทศหนึ่งในยุโรปที่มีค่าใช้จ่ายประจำวันหรือ cost of living ถูกมาก ถ้าเทียบโอ้ถ้าเราไม่ดูสำหรับฝั่ง East เนาะฝั่งพวกโปแลนด์ ฝั่งพวกเช็กอะไรพวกนี้ แต่เราดูฝั่งสวิส ฝั่งเนเธอร์แลนด์ หรือฝั่งสแกนดิเนเวีย เราอยู่ในเยอรมันเป็นแบบเมืองเป็นประเทศที่เรามีค่าใช้จ่ายค่ากินข้าวนอกบ้านอย่างเงี้ย เจ็ดถึงสิบ ยูโรอะไรเงี้ย มันถูกกว่าเมืองอื่นๆ หรือว่าโดยเฉพาะอังกฤษที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพง ซึ่งมันเป็นก็เป็นอีก benefit หนึ่งหรือเป็นเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เราเรียนในประเทศนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนการเช่าที่พักที่นี่ เราขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งหาที่พักถ้าไม่ใช่มาถ้าไม่ใช่ที่พักที่มันเอ่อ recommend มาจากมหาลัยหรือว่าเป็นหอของมหาลัยนะคะ อย่าเพิ่งจองล่วงหน้าเพราะว่ามันมีการ scam เยอะมากจริงๆ เรามีเพื่อนหลายคนแล้วที่เราโดน scam มาจากออนไลน์ ก็คือคนที่เขาแนะนำที่นี่ก็คือเราจอง Airbnb มาก่อนเนาะ แล้วก็เรามาหาที่นี่เอง เพราะว่าหนึ่งเขาจะต้องการคนที่ไปดูบ้าน เขาจะต้องการรู้จักเราก็คือเหมือนเหมือนจะมีแบบ rental interview ก่อนที่เขาจะให้ rental ถ้าเราอยากจะเช่าห้องเองคนเดียวข้างนอกหรือว่าไม่ใช่ของหอนะคะของมหาลัยอะไรอย่างนี้ เออก็อยากให้ทำแบบนั้นมากกว่า เพราะว่า มันหนึ่งมันเป็นการ confirm ด้วยเนาะว่าคนนี้มันมีอยู่จริง มีห้องนี้มีอยู่จริงเนาะก็อยากจะให้เป็นแบบนั้น เพราะว่า เออแต่ แต่ส่วนเราคือเราติดต่อมาจาก ผ่านทางเว็บไซต์ของมหาลัย มันก็สามารถ confirm ได้อย่างหนึ่งว่าเออหอเนี้ยมีอยู่จริง แล้วก็มันติดต่อกับได้มาติดติดต่อได้จากมหาลัยก็คือมันจะ safety มากกว่า หรือว่าเพื่อนๆอาจจะอยากมาอยู่หอมหาลัยก่อนสักปีหนึ่งแล้วก็ค่อยมาหา หอนอกข้างนอกไม่ใช่หอนอกสิ ค่อยมาหาเอ่ออพาร์ตเมนต์ข้างนอกอยู่เองก็ได้อย่างนั้นน่าจะดีกว่านะคะ อีกข้อหนึ่งที่เป็นจุดสนใจสำหรับทุกคนที่อยากมาเรียนเยอรมันก็คือโอกาสในการทำงานที่นี่เนาะ ก็เรามีความรู้สึกว่ามันแล้วแต่วิชาที่เราเรียนแล้วภาษาที่เราได้ คือเอาจริงๆแล้วอะไม่รู้การไม่รู้ภาษาเยอรมันน่ะก็สามารถสมัครงานได้ แต่ว่าถ้าสมมุติเขา ถ้ามันเป็นงานที่เขาแบบไม่ได้ใช้ภาษา อังกฤษเลยอย่างเงี้ยไปทำงานไปสมัครเขาก็จะไม่เลือกเราจริงไหมแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสสูงเหมือนกันที่เราสามารถเข้าไปสมัครในแบบพวก international company อย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสสูงเหมือนกันเพราะเรามีเพื่อนหลายคนที่สามารถทำงาน รวมถึงเราด้วยเคยเคยไปทำ intern ที่บริษัทบริษัทหนึ่งแล้วเราใช้แบบทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เอาจริงๆ คือมันมีโอกาสแต่ว่ามันก็มีโอกาสน้อยกว่าคนที่รู้ภาษาเยอรมัน ซึ่งมันก็จะเป็นอีกลิงก์หนึ่งทำให้เขาอยากเรียนภาษาเยอรมัน ซึ่งภาษาเยอรมันก็เป็นภาษาที่ยากมาก แต่ก็ไม่ได้ยากเกินบ่ากว่าแรงนะคะ การทำพาร์ทไทม์ในระหว่างเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันต่อปีนะคะ ก็คือประมาณ หก เดือนต่อปีเราสามารถทำงานได้ full time นะคะ full time ก็คือ แปด ชั่วโมงต่อวันนั่นเอง นั่นคือตามวีซ่าเราห้ามทำเกิน เพราะว่าเราเคยแบบว่าทำ ไม่ไม่ใช่ทำเกินแต่ทำพอดีแล้วเราก็ต้องหยุดทำงานนั้นไปเลยอะสามเดือนจนกว่าจะถึงปีใหม่ ซึ่งพอปีใหม่ปุ๊บโอเควีซ่าเรากลับมาได้ก็คือเราก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังกันเรื่องนี้ด้วย อีกข้อหนึ่งก็คือหาเพื่อนยากไหม ถ้าเราเรียนมหาลัยหาเพื่อนไม่ยากค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นเราเนี่ยก็คือเราเรียนแบบเป็นเหมือน international course เลย คือเหมือนแทบจะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเป็น เป็นเด็กต่างชาติ เราแทบไม่มีเพื่อนเป็นคนเยอรมันเลยเอาจริงแล้วเราก็เคยไม่ค่อยได้ใช้ภาษาเยอรมันหรือว่าแทบไม่ได้เรียนรู้เลยภาษาเยอรมัน เรามีแค่เพื่อนสองคนเป็นคนเยอรมันเท่านั้นเอง นั่นทำให้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่าทุกคนมาจากต่างที่ทุกคนมาจากต่างถิ่นทุกคนต้องการเพื่อน <laughs> มันฟังดูแย่นะแต่มันก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งซึ่งโอเคมัน มันเป็นเรื่องดีที่เราอ่ะได้รู้แบบแม้กระทั่ง เราได้รู้จักเพื่อนที่มาจากแบบแทบจะประมาณสิบประเทศได้มั้งซึ่งมันดีมากนะคะแบบเราเหมือนแบบว่า ลิงก์กันทุกคนแต่ว่าถ้าเราไปเรียนเหมือนในมหาลัยที่มีคนเยอรมันเราจะต้องเป็นคนที่เข้าไปหาเขาคนเยอรมันค่อนข้างเป็นคนที่ปิดตัวเองนิดนึง <laughs> นิดนึงนะคะแบบไม่ค่อยอยากจะรู้จักคนใหม่เหมือนเหมือนเขาไม่ได้จะต้องการที่เราจะรู้จักเด็กต่างชาติอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราต้องไปหาเขาไปทำความรู้จักเขาเองก่อนนะคะก็จะสามารถหาเพื่อนได้ คิดว่าประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาเราดีใจมากที่เราได้เลือกมาเรียนที่นี่เราคิดว่าเยอรมันเป็นประเทศที่ดีประเทศหนึ่งแล้วก็มี เป็นประเทศที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง อย่างเช่นหนึ่งแยกขยะ <laughs> การอยู่ที่นี่คือเราได้รู้ว่าการแยกขยะแกะการแยกขยะ มีประโยชน์มากจริงๆ แล้วก็ทำให้เราติดนิสัยไม่ใช้ถุง คือเวลาเราไปซื้อของอะไรทุกอย่างก็คือไม่ต้องใช้ถุงผ้านะคะ เพราะว่าเราไม่อยากเสียตังค์ซื้อถุงพลาสติกที่นี่ <laughs> สามคือเราได้ทำอาหารเองมากขึ้น เราได้รู้อยู่เองเรียนรู้เองทำงานหาเงินเอง แล้วก็ไปไหนมาไหนเอง หาเพื่อนเอง คือทุกอย่างมันทำให้เราโตมากขึ้น แล้วก็ เรามีโอกาสในการได้ไปหลายประเทศ ได้ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น ได้เห็นภาพคริสต์มาส เห็นภาพ เพื่อนทุกคนแบบ เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่จริงๆ โดยการแบบไปปาร์ตี้ของมหาลัยได้เรียนรู้เพื่อนแต่ละประเทศแต่ละคนต่างกันยังไง คือมันสนุกมากจริงๆที่เราแบบได้ใช้ชีวิตกับตัวเอง ได้ใช้ชีวิตกับ คนข้างนอกเหมือนเราแบบ living out of comfort zone จริงๆ ก็อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่อยากจะมาเรียนต่างประเทศได้ลองดูนะคะ ก็เหมือนเป็นอะไรที่แบบเออคุณไม่ลองไม่รู้จริงๆอะ มันอาจจะยากหน่อยนะ เพราะว่าอย่างแบบโอเค มันอาจจะเป็นที่เราวิชาที่เราเรียนสาขาที่เราเรียนนี่คือแบบปีแรกคือแบบนั่งร้องไห้ แต่คือเราเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเราเครียดอะไรมากๆอย่างเงี้ย ก็คือแบบ เราจะแบบเป็นพวกกดดันตัวเองนิดนึงในการเรียน มันก็จะถ้ามันเป็นอะไรที่มันยากจริงๆ มันก็แบบว่าทำไม่ได้เนาะ คือเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า on and off เนาะมันก็มีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี pro and cons เนาะก็อย่างเช่น การเรียนที่นี่มันเรียนหนักจริงๆ เรื่องเกรดเป็นอะไรที่ challenge เรามาก เรื่องการเรียนเป็นอะไรที่แบบว่าเออเป็น self study อย่างแท้ true ก็คือเหมือนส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 อนนะ เออ you ไม่เข้าใจ you ไปหาเอง เนี่ยฉันให้การบ้านมา you ไม่เข้าใจ you ไปหาเอง คือเหมือนแบบ เรียนในห้องอะไม่รู้เรื่องหรอก เราต้องไปหาเองจริงๆอะเราเหมือนแบบไปฟังภาษาต่างดาว โอเคมันยากแต่ว่าทำได้ไหมเราก็ทำได้เราเชื่อว่าทุกคนทำได้จริงๆ ในสุดท้ายแล้วก็คือเราก็ผ่านมาได้จนถึงตอนนี้เรานั่งเขียน thesis แล้วก็ยังแบบเฮ้ยกูเรียนอะไรมาวะ <laughs> แต่ถามว่าทำได้ไหมแล้วก็ทำไปถึงครึ่งแล้วนะ ก็คือมันก็ทำได้จริงๆ ถ้าเราฝึกตัวเอง มันแบบ อืม มันก็อาจจะเป็นที่แบบเทอมแรกเราก็นั่งร้องไห้มาแล้ว แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ เราคิดว่าทุกคนทำได้แล้วเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะมาเรียนต่างประเทศหรืออยากจะมาเรียนเยอรมัน สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็ทำให้ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีจริงๆ นั่นแหละค่ะ ก็คือขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าทุกคนชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ คลิปต่อไปเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ experience นะคะในการเป็นนักเรียนในประเทศเยอรมัน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมาพูดคุยกันด้วย ดูซิว่ามันจะมันขนาดไหน <laughs> เป็นนักเรียนที่นี่ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบ ก็
Hands down, nails done, but she checking for a waist, man.
ไว้เจอ กันคลิปหน้าค่ะ
Tight times need faith, man.
You almost finished your master's degree.
But she been patient.
But yeah,
I've been rolling downtown, stay focused.
<laughs> I was like crying the first year and also like
Cheap smiles get cloud, oh baby, this is showbiz.
his <laughs>
All signs say hopeless.
I was like pissed at every exam.
This is life in the low end.
Like, what the fuck did I study?
And if my girl stick around, then she probably get the short stick.
Yeah. Yeah. But still, it's really nice to be
Going through the mud, even if it don't stick. Don't switch, she gon' ride till it don't fit. Don't quit, I'ma pay for all my own sins. I've been out roaming through the COVID, through the late night drives, through the motion, through the hotel nights, and I'm homesick, thinking I could hold this. Try balancing it, but my baby, she don't fit. Top gallus in it, but my baby, she don't trip. Try packing it up, but my baby, she don't dip. But she want the closeness, I be on my own shit. If you want it, let me find out. I be going crazy every time we on a timeout. Tell me, baby, will you ride You know that I'll be there, give me ten minutes to drive out. Roaming, roaming through the whole thing, through the nights filled with pain and the cold wind, through the weight on my back and I'm soulless, thinking that I'm hopeless. Stay roaming, stay going, stay. I've been out roaming.